สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ้แดงมื้อนี้ คลิปนี้แม่กัลยาล่างอย่างเดียว เพิ่นส่งมาให้ส่งมาให้สดๆร้อนๆค่ะท่านผู้ชมนะเหนือสิ่งอื่นใดก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เช่นเดิม สิหาข้อมูลอันอันเก่ามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งค่ะ แม่กัลยา ชุดแรกเพิ่นให้มาบนนี่สี่กับหกข้างล่างห้ากับสี่แต่ชุดคัดใหม่สูตรใหม่ของเพิ่นนี่มาตัวเดียวล่างค่ะ ให้เฉพาะล่างมาเนาะค่ะเนาะฝากซื้อสินค้าเจ๊แดงหน่อยใกล้ปีใหม่แล้วครีมหนึ่งชุดพันหนึ่งร้อยบาทหน้าเจ๊แดงใส่มาสี่ห้าปีแล้ว นี่ปีที่ห้าย่างปีที่ห้าแล้วที่ใช้นะคะกระชับไปเคยเห็นเจ๊แดงเมื่อสี่ปีที่แล้วยกมือขึ้นอ่า <laughs> ผมบางครั้งก็ดัดดัดเอ้ยคิดว่าเจ้าของคักสวยคือกันเด้เนาะคิดว่าผู้ใดก็ว่าเจ้าของงามเบิดซุคนล่ะค่ะคันว่าบ่งามนี่ห้วยเนาะสวยทุกคนเนาะเกิดเป็นคนสวยทุกคนนะสวยทุกคนสวยคนละแบบสวยคนละอย่างสวยมีเสน่ห์สวยสาบสวย สวยแบบจืดชืด สวยไม่มีออร่านะคะเอาสวยเลิศนะขอสวยเลิศได้ไหมอ่าสวยเลิศก็ใช้ครีมไปเลยค่ะ สวยเลิศ ใช้ครีมเจ๊แดงไปเลย แล้วก็บำรุงสายตาด้วย สิบสอง ออยพัดค่ะ สายตาฝ้าฟางให้ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาให้กินสิมีสายตาดีบำรุงร่างกายนำเนี่ยค่ะบ่แม่นแต่เฉพาะตาบำรุงทุกส่วนในร่างกายนะ ผิวพรรณจะมีออร่าแล้วก็อาหารเสริมด้วย เพราะเป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายเน้นที่ดวงตานะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นเนาะทักกันเข้ามาได้สี่ร้อยบาท รวมค่าส่งแล้วนะคะ รวมค่าปลายทางแล้ว ค่าปลายทางก็ไม่ต้องเสีย ค่าส่งก็ไม่ต้องเสียค่ากล่องเราเสียเองค่ะ เราเสียเอง แค่เสียมแค่แม็กคือกันค่ะ แค่เสียมแค่แม็กคือกันบำรุงกระดูกไว้ค่ะบำรุงกระดูกเราจะได้ไม่แตกไม่พรุนง่าย จะได้บ่ได้เป็นภาระของลูกของหลานซื้อให้พ่อให้แม่กินแน่ถ้าเป็นมาได้จมได้ซ่อมเพิ่นเข้าห้องน้ำได้ค่ะ ให้เพิ่นมีกระดูกที่แข็งแรงแน่แล้วก็แก้ปวดเข่าปวดเกาลดบวมของเกาด้วย สายตาก็ดูแลเพิ่นไว้แน่เนาะค่ะ เป็นของขวัญให้พ่อให้แม่ ซื้อไปสี่ห้ากระปุกนี่ก็บ่เท่าใดเนาะค่ะเนาะดีกว่าซื้อเลขเนาะค่ะไม่ซื้อเลขได้เงินเด้ <laughs> ซื้อยาซะก่อนค่ะก่อนสิซื้อเลขเนาะขอร้องว่าให้ซื้อของใช้ซะก่อนยังซื้อเลขเนาะค่ะเนาะแม่กัลยาวิ่งตัวเดียวล่างค่ะท่านผู้ชมวิ่งตัวเดียวล่าง ล่างอย่างเดียวเก้าตัวเดียวหาตัวใส่เอาเอาจานต้อยมาจานต้อยตัวไหนจานต้อยมีหนึ่งมีแปดมีสี่มีห้ามาหนึ่งตัว มาด้วยกันไม่ได้ สี่ห้าก็ไม่มา หนึ่งแปดก็ไม่มานะคะ ไม่มาด้วยกันห้าหนึ่งก็ไม่มาด้วยกันห้าแปดก็ไม่มาด้วยกันล่างนะคะล่างล่างอย่างเดียวมาได้บนบนมาได้นะคะ เอาของอาจารย์ต้อยมาใส่ก็จะเป็นแปดเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้า นะคะเก้าตัวเดียว แต่แม่กัลยาเพิ่นจับคู่มาให้แล้วค่ะมีคู่มาให้แล้วแค่สามชุดเท่านั้นนะคะ เจ๊แดงเขาฝอยก่อนก่อนสิเบิ่งตัวเลขนะคะ ฝอยก่อน เลขอาจารย์ต้อยหนึ่งแปดสี่ห้านี่ไม่มาด้วยกัน แต่จะเป็นคู่ดับไปเลยนะคะเป็นคู่ดับ ดับแม่สาวบ่ ดับแม่สาวก็สิได้หาคนอีกละ ขอดับแม่สาวอ่ะ ดับแม่สาว เดี๋ยวเสียวดับแม่สาวมาให้เบิ่งค่ะ ตรงกับตัวใด ตรงกับเก้าหยัง ดับล่างเด้อค่ะ หกหนึ่งกระดับสองเก้าเก้าสองดับล่างเด้อค่ะดับล่างดับล่าง มาได้ก็คือเก้าสามเก้าสี่เก้าหนึ่งได้เก้าสองนี่ดับล่างเด้อค่ะเด้อ สี่ทิศเจ๊แดงสามสี่หกเจ็ด สี่ห้าแปดเก้านี้มาบน ข้างล่างสี่หนึ่งกระดับเด้อค่ะหกเก้ากระดับอ้าวหกเก้ากระดับ เจ็ดแปดแปดเจ็ดกระดับสามสอง ดับเด้อดับดับ ห้าศูนย์สี่หนึ่ง เอาดับแม่สาว ดับบนดับล่างค่ะท่านผู้ชม เอาไปใส่กันเพิ่นมากเก่ามิตาสามแปดกระดับสี่เจ็ดกระดับล่างนะคะ แต่มาสามารถออกบนได้ดับอยู่บ่เคยดับถูกจักเที่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะเจ๊แดงว่านะ เป็นเหตุเลยแหละแปดเก้าแปดห้าแปดสี่ แปดสี่แปดห้าแปดเก้า ถ้าสี่มาก็สี่ห้าสี่แปดสี่เก้าห้าแปด ห้าเก้าห้าสี่ ข้างล่างเนื้อก้อนข้างบนนะมาสี่สามตรงถูกทั้งสองตัวเลยค่ะ งวดนี้บ่เก้าหากับแปดหามั้งนี่ เนาะ ถ้ามาตามนี้นะ ก็จะมาเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดหก เจ็ดสี่มาด้วยกันได้ไหมมาแม่มามาล่างไม่ได้ ก็ต้องเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดได้เนาะค่ะ เอาแม่สารคามมาตัวใด เก้าหนึ่งเก้าสองตัดเก้าสองออกเหลือเก้าหนึ่งกับเก้าสาม สามกับบ่มาบ่อาจารย์ต้อยบ่บ่มาในครูล่างเนาะค่ะมีแต่หนึ่งอย่างเดียวเป็นเก้าหนึ่งของเดือนสกาวไปเลย ของพหัสเออของพหัสกับเดือนสกาวเลยเก้าหนึ่งนะ เดี๋ยวตัวเดียวเรียกอาจารย์ต้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นสอบหนึ่งมาหนึ่ง เจ้าอื่นมาเก้าใส่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลยค่ะท่านผู้ชม เนาะตัวเดียวไปเลยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งไม่อยู่ในคู่ดับทั้งบนทั้งล่างนะไม่ดับทั้งบนทั้งล่าง ซื้อได้เลย ซื้อลอตเตอรี่ได้เลยมามีสิทธิ์มาล่างมาบนเนาะค่ะเนาะ เก้าหนึ่ง พ่อใหญ่ใจบุญได้ตัวใดลงคลิปไปให้เลยได้หมู่ว่านนี่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ย ถือบ่ถือก็ซื้อคือเก่าซื้อสิซื้อทุกงวดทุกงวดแล้วบ่ถือก็หูไปตัวสามตัวตรงนะ ของพ่อใหญ่ใจบุญนะคะ อันนี้ของแม่สารคามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามค่ะ อย่าลืมไลค์ลืมแชร์ลืมกดติดตามด้านขวามือให้แน่ทาง YouTube ค่ะ สั่งซื้อคลิปมาได้เบอร์โทรขึ้นให้นะจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดโทรเข้ามาได้แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะไม่สะดวกโทร ไม่สะดวกไลน์ก็โทรมาเลยคนเฒ่าคนแก่เฮาโทรเข้ามาบอกซื้อที่อยู่ แล้วก็เบอร์โทรเฮาก็สิได้ส่งไปให้เก็บเงินปลายทางค่ะ โทรกิ้งเข้ามาแอดมินเดี๋ยวนี้แอดมินกำลัง สองสามมื้อนี่กำลังยุ่งยากยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่ เออยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแอดมินเฮาก็พอรับสายได้อยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นงานงานแจกข้าวแม่เพิ่นที่เสียชีวิตเมื่อสามเดือนสี่เดือนที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดบุญแจกข้าวมีหนังมีภาพยนตร์แล้วก็บ้านหนองแคมีงานเด้อค่ะไปสิบวชชีข้ามพามฉลองโบสถ์ในค่ำคืนสวดสมโภช สวดสมโภช งานนั่น อันแหมสิได้ไปสวดนำเพิ่นอยู่คันบ่หนาวน่ะถ้าหนาวคักๆเฮ็ดได้สิไปไหวโอ้ยหนาวแรงค่ะท่านผู้ชมหนาวคักหนาวแน่ เพิ่นกางโอ้ยอลังการเลยค่ะกางสายสิญจน์กางด้ายกางสถานที่ ไว้ต้อนรับแม่ชีไปบวชชีพราหมณ์คืนวันที่หกนะคะวันที่หกยามมื้อเช้าเฮาก็สิไปหยอดบือสิมนำกัน บือสิมเอ่อเขาเจ้าเอิ้นสิมหรือโบสถ์เนาะ มีอะไรก็ไปหยอดมีเงินมีทองมีพระอะไรก็ไปหยอดลงบือสิมบัดนี้เฮาก็ ยามมื้อแลงมาเพิ่นก็บวชชี สวดมนต์สอดแจ้งขอรอประมาณนั้นล่ะ ตื่นเช้ามาก็เป็นบุญอีกไปกินไปท่านค่ำมาเบิ่งหมอลำคณะใหญ่อีกวันที่เจ็ด วันที่แปดกับบุญอีกเบิ่งหมอลำคณะใหญ่อีกโอ้ใหญ่ที่สุดในอีสานล่ะค่ะคณะใหญ่ๆดังๆเลยผู้ใดสายให้บอกลูกบอกหลานมาได้บ้านหนองแคตำบล ขอใต้ ติดบ้านเจ๊แดงนี่ล่ะติดบ้านนะหนองแคบ้านบากบ้านบากหนองแค มาเลยค่ะ อันนั่งนั่งเทียมอ่า นั่งนะเขาเจ้าเอิ้นอิหยังแต่สมัยก่อนเอิ้นกระเทียมเนาะ ทุกมื้อเอิ้นอันโอ้ยสมัยแรกๆเอิ้นเอิ้นผู้แม่สมัยสมัยรุ่นมานี่ เอิ้นกระเทียม มาสมัยรุ่นมาเอิ้นผู้หญิงประเภทสอง สมัยนี้เขาเจ้าเอิ้นอิหยังก็บ่ฮู้น่ะเนาะ เออมากันหลายๆมาเต้นหน้าฮ้านให้เจ๊แดงเบิ่งแหน่คันบ่หนาวสิไปเบิ่งเนาะค่ะ เขาเต้นมันมันมันม่วนเด้พวกอันนี้เนาะ เต้นเว้ยการแสดงออกของเพิ่นบ่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ดอก ผู้หญิงก็เทียมบ่ได้ผู้ชายก็เทียมบ่ได้เนาะ การแสดงออกของเพิ่นมากันหลายๆมาเต้นหน้าฮ้านให้ หมู่เบิ่งบ่ต้องเบิ่งหางเครื่องเลย เบิ่งพวกเพิ่นเต้นก็พอเนาะค่ะเนาะอยู่ที่ใดก็บอกกันมาเด้อค่ะเด้อลูกหลานผู้ใด อยู่อุดรขอนแก่นหนองคายก็มาได้เลยค่ะ เจ็ดกับแปดหมอลำคณะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะค่ะสองคณะ จากคณะใดลืมแล้วน่าสิเป็นนกพงศกร กับน้องอาอายหรือเปล่าสิไปเบิ่งอยู่ เอ้ยพวงมาลัยสิเข้าถึงหน้าฮ้านบ่บุนี่ กับคณะอีหยังจำบ่ได้ประถมหรือระเบียบหรืออีหยังนี่ล่ะ อ่ะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เนาะค่ะเนาะ ประชาสัมพันธ์งานบ้านหนองแคบ้านบากหนองแคหนองโขยสว่างแดนดิน นี่ล่ะมาเลย อยู่บงเหนือข้อใต้นี่ล่ะ บอกลูกบอกหลานเด้อพ่ออีแม่ เขาอยู่ไกลเขาก็มาเด้อุดรก็มาสกลก็มาเด้ถ้าได้ยินข่าว เนาะพวกนี้เจ๊แดงก็สิท่าเบิ่งเขาเต้น <laughs> ดีม่วนกว่าอันหางเครื่องบนเวทีเนาะค่ะเนาะ เอา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะเว้าลวงเว้าเลยพอให้สิบถึงสิบนาที นะคะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านทุกคนสุขีมั่นเสมอมั่นเคียเก่าเนาะเพิ่นว่า เจ๊แดงก็เว้าไปบ่เป็นดอกคำพญาสงสัยสิเป็นร่ำไปเรียนมาใหม่ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งใจทั้งกายร่างกายเนาะค่ะ มีความสุขทุกเมื่อ โชคดีปีใหม่ มีเงินใช้หลายๆแค่นี้ก็พอแล้วพวกเราเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ